สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบดอกเล็บมือนาง สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย โดยริบบิ้นสี่เส้นนี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีเหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองกรรไกร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบสอง เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ และแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนมานะ นี่นะคะ ลีก็จะให้สังเกตง่ายๆ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะ นับมาเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะ จับริบบิ้นหมุนมานะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ นี่นะ ช่องที่สี่นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นยาวนะ ฝั่งด้านขวามือนะคะ มาสาน จับริบบิ้นพับมาเอียงมาฝั่งด้านซ้าย เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาซ้ายมือนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายนะ จับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับเอียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งแบบนี้ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี่เลยนะคะ ด้านหน้านี่นะ ฝั่งด้านขวานะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะว่าจะตัดแบบไหนนะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะ นี่นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เราก็จะมาจับกลีบด้านล่างนะคะให้เป็นแนวในลักษณะนี้นะคะ สี่กลีบนี้นะ ทั้งสี่ด้านนะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเล็บมือนาง สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ